สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยนะครับ พอดแคสต์ที่เราจะพาไปขุดคุยเรื่องราว น่าทึ่งลึกลับในประวัติศาสตร์กัน วันนี้เรามีข้อมูลชุดใหญ่เลยครับ ทั้งรายงานการค้นพบล่าสุด บทวิเคราะห์ และก็ผลสำรวจด้วยเทคโนโลยีล้ำๆเลย ใช่ครับ เรากำลังจะเจาะลึกภารกิจตามล่าครั้งสำคัญแห่งศตวรรษนี้เลยก็ว่าได้ การตามหาสุสานของราชินีองค์สุดท้ายแห่ง Egypt Cleopatra ที่ 7 กับคนรักของพระนางมาร์กแอนโทนีที่แบบหายไปเลย 2,000 กว่าปีแล้ว เป้าหมายวันนี้ก็คือกลั่นกรองข้อมูลทั้งหมดนี้แหละครับ ให้เห็นภาพชัดๆ ว่าตอนนี้เรารู้อะไร ความหวังอยู่ตรงไหน และมันยากยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องประวัติศาสตร์หรือบุคคลสำคัญ แต่มันคือการเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมาพยายามไขปริศนาโบราณด้วย
ครับผม มาเริ่มที่คำถามใหญ่สุดเลย ที่ตั้งสุสานเนี่ย ตกลงมันน่าจะอยู่ที่ไหนกันแน่ครับ เหมือนจะมีสองที่หลักๆ ที่เขาเถียงกันอยู่อเล็กซานเดรียกับTaposirisMagna พวกบันทึกเก่าๆ อย่างของพลูทาร์กซูโทเนียสก็เหมือนจะชี้ไปทางอเล็กซานเดรียนะครับ ที่ว่าออกเทเวียนอนุญาตให้ฝังคู่กันอย่างสมเกียรติ
ใช่ค่ะ บันทึกพวกนั้นเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลย พลูทาร์กนี่ให้รายละเอียดน่าสนใจมากนะคะ เขาบอกว่าสุสานอยู่ใกล้วิหารไอซิส ซึ่ง Cleopatra ผูกพันมากๆ ถึงขั้นเชื่อว่าเป็นอวตารของเทพีเลย เขายังเล่าถึงช่วงท้ายๆที่ Cleopatra ไปไปมาๆระหว่างวังกับสุสานที่กำลังสร้าง แล้วก็มีสตราโบอีกคนหนึ่งที่ระบุตำแหน่งวังบนเกาะอันทิโรดอสนอกฝั่งอเล็กซานเดรียนะคะ
อ๋อครับ ข้อมูลพวกนี้มันก็ทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่า ก็น่าจะอยู่อเล็กซานเดรียนั่นแหละ เมืองหลวงเลยนี่นา แต่ปัญหามันคือ
ปัญหาใหญ่เลยค่ะ คืออเล็กซานเดรียยุคนั้นกับยุคนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเดิม โดยเฉพาะส่วนสำคัญสำคัญ
ใช่ไหมครับ พื้นที่อย่างท่าเรือพระราชวังหรือเกาะที่ว่านั่น
จมอยู่ใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปแล้วค่ะ ผลจากแผ่นดินไหวสึนามิหลายรอบเลย โดยเฉพาะช่วงศตวรรษที่ 4-14
อืม
มันเปลี่ยนไปหมด การจะไปหาสุสานบนบกในจุดที่คาดว่าใช่ มันเลยแทบเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
แต่ก็มีคนพยายามหาใต้น้ำอยู่เหมือนกัน อย่างแฟรงก์กอดดิโอใช่ไหมครับ ที่ใช้เวลาสำรวจไป 25 ปีเขาเจออะไรบ้างครับ
คุณกอดดิโอเขาทำงานได้สุดยอดมากนะคะ คือเขาเจอแล้วก็ทำแผนที่ซากโครงสร้างสมัยปโตเลมี ใต้น้ำได้เยอะเลย ทั้งส่วนวังวิหารไอซิส แล้วก็ยืนยันตำแหน่งเกาะอันทิโรดอสได้ เขาเองก็เชื่อนะคะว่าสุสานน่าจะอยู่บนเกาะที่จมไปนั่นแหละ
อือหือ
แต่มันก็ยากมากค่ะ การขุดค้นใต้น้ำมันซับซ้อน ข้อจำกัดเยอะ ก็เลยยังไม่มีใครเจอสุสานจริงๆสักที
เอาล่ะ ทีนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจมากที่ข้อมูลใหม่ๆ ให้ความสำคัญเลย คือแนวคิดของดรแคทลีน มาร์ติเนสที่แบบคิดต่างออกไปเลย เขาเสนอว่าบางทีสุสานอาจจะไม่ได้อยู่ในอเล็กซานเดรีย แต่อยู่ที่ TaposirisMagna ที่นี่คืออะไรครับ
TaposirisMagna เป็นกลุ่มวิหารโบราณค่ะ ใหญ่พอสมควรเลยสร้างอุทิศให้เทพโอซิริสกับเทพีไอซิส อยู่ห่างอเล็กซานเดรียไปทางตะวันตกประมาณ 45 กิโลเมตร แนวคิดของดรมาร์ติเนสเนี่ยมีเหตุผลน่าสนใจมาก อย่างแรกก็คือความผูกพันของ Cleopatra กับเทพีไอซิสอย่างที่บอกไป เทพีแห่งชีวิต การฟื้นคืนชีพความเป็นอมตะอะไรแบบนั้น การเลือกฝังร่างในที่ที่อุทิศให้ไอซิสโดยตรงเนี่ย มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ ทรงพลังมากค่ะ
แล้วมันอาจจะเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนั้นด้วยไหมครับ แบบว่าพอแพ้สงครามอเล็กซานเดรียก็คงโดนโรมันคุมเข้ม
ใช่ค่ะ นั่นก็เป็นอีกประเด็นที่น่าคิด TaposirisMagna มันอยู่ห่างออกมา อาจจะปลอดภัยกว่า เป็นส่วนตัวกว่าในการทำพิธีศพตามความเชื่อเดิม โดยที่โรมันไม่มายุ่งหรือมาจับจ้อง มีการตีความไปถึงขั้นว่า การเลือกที่นี่อาจจะเป็นเหมือน การประกาศจุดยืนครั้งสุดท้ายของ Cleopatra ในฐานะอวตารของไอซิสเพื่อท้าทายโรมันด้วยซ้ำนะคะ
โห ฟังดูมีมิติซับซ้อนกว่าแค่ หาที่ฝังศพแล้วนะครับเนี่ย ทีนี้มาดูสิ่งที่ดรมาร์ติเนสเจอที่ TaposirisMagna บ้างครับ เขาขุดมาตั้งแต่ปี 2004 นานเหมือนกันนะฮะ เจออะไรที่สนับสนุนทฤษฎีนี้บ้างครับ
เกือบ 20 ปีเลยค่ะ ทีมงานเขาเจอหลักฐานเยอะมากนะคะ อย่างเช่นเหรียญโบราณเป็นร้อยๆเหรียญเลย มีหน้า Cleopatra อเล็กซานเดอร์มหาราช แล้วก็มีพวกรูปปั้น เศียร ชิ้นส่วนรูปปั้นเทพีไอซิส เครื่องปั้นดินเผาที่อายุตรงกับสมัยปโตเลมี แล้วก็ ที่สำคัญคือเจอหลุมฝังศพแบบกรีกโรมันหลายสิบหลุมเลย แถวแถวรอบนอกวิหาร
แสดงว่าพื้นที่นี้เคยใช้ฝังศพมาก่อนจริง
ใช่ค่ะ มันบอกว่าที่นี่ก็เป็นสุสานได้เหมือนกัน
ๆ แล้วก็มาถึงการค้นพบที่แบบ โอ้โห ต้องหันมามองเลย อุโมงค์ยักษ์ใต้ดินลึก 13 เมตร สูง 2 เมตร ยาวเป็นกิโล ทางการ Egypt บอกว่าปาฏิหาริย์ทางเรขาคณิตเลยเหรอครับ
มันน่าทึ่งมากค่ะ ยาว 1,305 เมตร เจาะหินทรายได้แม่นยำมาก รูปแบบการสร้างเนี่ยเขาว่าคล้ายๆ อุโมงค์ส่งน้ำยูพาลินอสที่กรีก ที่ถือเป็นสุดยอดวิศวกรรมยุคนั้นเลย ที่สำคัญคืออุโมงค์ที่ TaposirisMagna เนี่ยบางส่วนมันจมน้ำด้วย ยิ่งเพิ่มความลึกลับเข้าไปอีก
อืม
เรายังไม่รู้หน้าที่จริง ๆ มันอาจจะเป็นทางระบายน้ำ ทางลับ หรืออย่างที่ดรมาร์ติเนสหวังไว้ อาจจะเป็นทางไปสู่สุสานที่ซ่อนอยู่ก็ได้ค่ะ
สุดยอด แต่เดี๋ยวก่อน ข้อมูลล่าสุดที่เพิ่งได้มานี่พีคกว่าเดิมอีก มีรายงานว่ามีการประกาศค้นพบใหญ่เมื่อตคศ 2025 อันนี้ตามข้อมูลที่ได้มานะครับ อาจจะอ้างอิงข้อมูลคาดการณ์คือเจอท่าเรือโบราณจมอยู่ใต้น้ำตรงหน้าวิหาร TaposirisMagna เลย แถมยังร่วมมือกับโรเบิร์ตบาลาดคนเจอไททานิกด้วย
ใช่ค่ะ การเจอท่าเรือใต้น้ำนี่สำคัญมาก ๆ ทีมสำรวจเขาเจอโครงสร้างชัดเจนเลยค่ะ ทั้งเสาหิน บล็อกซีเมนต์ พื้นหินขัด สมอเรือโบราณทั้งหินทั้งโลหะ แล้วก็พวกภาชนะแอมโฟราเยอะมาก อายุราวๆศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสต์ศักราช ตรงยุค Cleopatra เป๊ะเลย
แล้วที่สำคัญสุดๆ คือไอ้โครงสร้างท่าเรือใต้น้ำเนี่ย มันเชื่อมกับอุโมงค์ใต้ดินที่เราเพิ่งพูดถึง โอ้โห นี่มันเปลี่ยนภาพของ TaposirisMagna ไปเลยนะครับ
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ มันทำให้เห็นว่าที่นี่ไม่ใช่แค่วิหารโดดๆ แต่เป็นศูนย์กลางทางศาสนา และอาจจะเศรษฐกิจด้วย ที่มีท่าเรือเชื่อมกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโดยตรง
อือหือ
ทำให้การเดินทางมาที่นี่ทางทะเลเป็นไปได้ และมันก็ไปเสริมทฤษฎีดรมอร์ติเนสมากๆ ว่า Cleopatra อาจจะเลือกที่นี่แหละ ที่ศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมโยงกับไอซิส แล้วยังเชื่อมกับทะเล อาจจะหมายถึงการเดินทางไปสู่โลกหน้าตามความเชื่อก็ได้ค่ะ
มีพูดถึงพื้นที่ชื่อซาลามา 5 ใต้น้ำด้วย อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ บริเวณซาลามา 5 เขาเจอโครงสร้างสี่เหลี่ยมค่ะ มีฐานหินบะซอลต์ เสาหิน คล้ายๆกับที่เจอในวิหารบนบก อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอาคารท่าเรือ หรืออาจจะเป็นที่ทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างเกี่ยวกับไอซิส การเดินทางทางน้ำโดยเฉพาะ ยิ่งตอกย้ำความสำคัญทางศาสนาของที่นี่ไปอีกค่ะ
ต้องดูหลักฐานทางโบราณคดีที่ TaposirisMagna นี่มันแบบว่าน่าทึ่งขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ แล้วนอกจากการขุดขุดหาหาแบบนี้เนี่ยเขามีใช้เทคโนโลยีอื่นมาช่วยสแกนหาของที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปอีกไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจมาก เขาใช้เทคนิคสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ หรือพูดง่ายๆก็คือใช้เครื่องมือส่งสัญญาณลงไปใต้ดินเพื่อมองดูโครงสร้างข้างล่างโดยไม่ต้องขุดนะคะ ทำกันมาตั้งแต่ปี 2010 แล้วนะคะ โดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์และธรณีฟิสิกส์แห่งชาติของ Egypt NRIAG ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญนานาชาติเลย
อ๋อ ครับครับ
ระยะแรกหรือเฟส 1 เนี่ยเขาใช้หลายอย่างรวมกัน ทั้งเรดาร์ทะลุดิน GPR ที่ส่งคลื่นเรดาร์ลงไปดู การสำรวจความต้านทานไฟฟ้า ERT วัดว่าดินตรงไหนนำไฟฟ้าต่างกัน อาจจะบอกถึงโพรงหรือกำแพงได้ แล้วก็การวัดสนามแม่เหล็ก MAG หาพวกโลหะ คือใช้หลาย ๆ อย่างเพื่อเห็นภาพใต้ดินชัดขึ้น เพราะแต่ละวิธีมันก็เก่งคนละอย่างค่ะ
แล้วผลเฟสแรกเป็นไงครับ เจออะไรเด็ดๆไหม
เฟสแรกยังไม่เจอแบบโพรงใหญ่ ๆ ชัด ๆ นะคะแต่ข้อมูลจาก
อืม
GPR กับ ERT ก็เจอสัญญาณน่าสงสัยหลายจุด เป็นลักษณะที่ตีความได้ว่าอาจจะเป็นโพรงเล็ก ๆ ที่เป็นไปได้
อืมอืม
ซึ่งถึงจะไม่ใช่สุสานใหญ่โตอะไร แต่ก็พอที่จะทำให้เขาสำรวจต่อในเฟส 2 ด้วยเทคนิคที่เจาะลึกกว่าเดิม
นั่นคือเทคนิคอะไรครับ
เฟส 2 เขาเอาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่ต่ำมาก VLFEM มาใช้เสริมค่ะ
อืม
อันนี้จะเก่งในการหาโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่อยู่ลึกลงไป อย่างพวกรอยแตก รอยเลื่อน หรือโพรงใหญ่ ๆ ที่อาจจะลึกเกินกว่า GPR หรือ ERT เดิม ๆ จะจับได้ชัดนะคะ
แล้ว VLFEM นี่แหละ ที่เจอของดีใช่ไหมครับ
ต้องบอกว่าเจอลักษณะที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ ผลวิเคราะห์ข้อมูล VLFEM รวมกับ ERT เดิม แล้วก็ข้อมูลเจาะสำรวจบางส่วนเนี่ย มันชี้ไปที่โซนที่มีความต้านทานไฟฟ้าสูงผิดปกติชัดเจนเลย บริเวณนี้อยู่ใต้ศูนย์กลางวิหารโอซิริสเลยค่ะ
อืม
ที่ TaposirisMagna ที่ความลึกประมาณ 25-45 เมตรใต้ดิน
โซนต้านทานไฟฟ้าสูง ลึก 25-45 เมตร ใต้วิหาร หรือว่านี่คือสัญญาณของสุสาน
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ ทีมวิจัยเขาตีความว่าโซนที่ต้านทานไฟฟ้าสูงแบบนี้ น่าจะเป็นลักษณะของโพรงหรือห้องว่างขนาดใหญ่ใต้ดิน ซึ่งความลึกระดับ 25-45 เมตรเนี่ย มันก็สอดคล้องกับความลึกที่นักโบราณคดีเขาคาดการไว้สำหรับสุสานหลวงยุคนั้น แล้วก็ใกล้เคียงกับความลึกของหลุมศพอื่น ๆ ที่เคยเจอแถวนั้นด้วยค่ะ
แต่ในข้อมูลเหมือนบอกว่าเคยเจาะสำรวจแถวนั้นแล้วไม่เจออะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เคยมีการเจาะสำรวจไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าลงไปแค่ประมาณ 30 เมตร ซึ่งยังไม่เจอห้องว่าง แต่โซนที่ VLFEM ตรวจเจอความผิดปกติชัดๆ ล่าสุดเนี่ย มันอยู่ในช่วง 25-45 เมตร ซึ่งส่วนที่ลึกกว่า 30 เมตรลงไปเนี่ย ยังไม่เคยมีใครเจาะลงไปถึงเลย
อ๋อ
มันก็เลยยังเป็นพื้นที่ลึกลับที่รอการพิสูจน์อยู่ค่ะ ทีมวิจัยเขายังตั้งข้อสังเกตอีกว่า ถ้ามีสุสานจริง ทางเข้าอาจจะไม่ได้อยู่ตรงๆในวิหาร แต่อาจจะเป็นอุโมงค์ลับที่มานอกพื้นที่วิหารก็ได้ ซึ่งก็ยิ่งทำให้หายากไปอีกนะคะ
โอ้โห ฟังดูมีความหวังมาก ๆ เลยครับ แต่แน่นอนว่ามันก็คงไม่ง่าย มีความท้าทาย มีข้อถกเถียงอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยสภาพพื้นที่ที่ TaposirisMagna เองก็ซับซ้อน พื้นผิวมันก็ขรุขระจากการขุด การพังทลาย แล้วก็มีส่วนจมน้ำอีกทำให้การใช้เครื่องมือการตีความข้อมูลต้องระวังมากๆ แล้วก็ยังมีข้อถกเถียงในหมู่นักวิชาการด้วยค่ะ
อย่างเช่น ดรซาฮีฮาวาสที่บอกว่าไม่น่าจะฝังในวิหารนะ
ใช่ค่ะ นั่นเป็นมุมมองของนัก Egypt วิทยาบางท่าน ที่ยึดตามธรรมเนียมว่าวิหารเอาไว้บูชาเทพ ไม่ใช่ที่ฝังศพฟาโรห์หรือราชวงศ์ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ต้องรับฟังนะคะ แต่ในขณะเดียวกันการค้นพบต่างๆที่ TaposirisMagna โดยเฉพาะอุโมงค์กับท่าเรือเนี่ย มันก็เป็นหลักฐานที่หนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ ว่า ที่นี่มันต้องมีความสำคัญพิเศษจริง ๆ ในยุค Cleopatra
แล้วทฤษฎีเดิมเรื่องอเล็กซานเดรียล่ะครับ ถือว่าตกไปเลยไหม
ยังไม่ตกไปซะทีเดียวนะคะทฤษฎีอเล็กซานเดรียก็ยังมีคนเชื่ออยู่มาก การค้นหาในอ่าวอเล็กซานเดรีย โดยเฉพาะใต้น้ำก็ยังทำควบคู่กันไปอยู่
อืม ครับ
ใครอยากรู้อาจจะไปเจออะไรที่นั่นก็ได้ แต่ถ้าดูจากหลักฐานใหม่ๆ ในช่วงเกือบ 20 ปีหลังเนี่ย สปอตไลท์มันส่องมาที่ TaposirisMagna ชัดกว่าค่ะ แล้วดรมาร์ติเนสก็ยังมุ่งมั่นหาต่อไป
งั้น ถ้าให้สรุปจากข้อมูลทั้งหมดตอนนี้ การค้นพบที่ TaposirisMagna ทั้งอุโมงค์ปาฏิหาริย์ทางเรขาคณิตนั่น ท่าเรือใต้น้ำแล้วก็สัญญาณใต้ดินที่ความลึก 25-45 เมตรเนี่ย ถือเป็นความหวังที่สว่างที่สุดตอนนี้เลยไหมครับสำหรับการตามหาสุสาน Cleopatra กับมาร์กแอนโทนี
ดิฉันคิดว่าพูดแบบนั้นได้เลยค่ะ ถึงจะยังไม่มีใครขุดเจอห้องจริง ๆ จัง ๆ นะคะ แต่หลักฐานแวดล้อมทั้งหมด ทั้งโบราณวัตถุ โครงสร้างยิ่งใหญ่ทั้งบนบกใต้น้ำ แล้วก็ข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่ชี้ว่าอาจจะมีโพรงใหญ่ ๆ ในตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ย มันทำให้ทฤษฎี TaposirisMagna มีน้ำหนักมากที่สุดในตอนนี้ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าที่นี่สำคัญกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลยค่ะ
การผสมผสานกันระหว่างขุดแบบเดิมๆกับใช้เทคโนโลยีสแกนใต้ดินเหมือนตาทิพย์นี่ ดูจะเป็นหัวใจสำคัญของการค้นหายุคนี้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือการทำงานร่วมกัน ทำให้เราจำกัดเป้าหมายได้แม่นยำขึ้น ได้ข้อมูลโดยไม่ต้องทำลายหลักฐานโดยไม่จำเป็น เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการไขปริศนาซับซ้อนแบบนี้เลยค่ะ
และการค้นพบนี้อย่างที่ดรมาร์ติเนสเขาเน้นย้ำ มันมีความหมายมากกว่าแค่เจอสุสานเจอสมบัติ แต่มันคือการพยายามเข้าใจแล้วก็เล่าเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆในประวัติศาสตร์ ในมุมที่อาจจะต่างไปจากที่ผู้ชนะเขาเขียนไว้
ถูกต้องค่ะ ดรมาร์ติเนสมองว่า Cleopatra ไม่ใช่แค่ราชินีเจ้าเสน่ห์ แต่เป็นนักปราชญ์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นผู้นำที่ฉลาด ที่ท้าทายอำนาจผู้ชายในยุคนั้น การค้นพบสุสานจึงอาจจะเป็นการช่วยกู้คืนภาพลักษณ์ เรื่องราวที่แท้จริงของพระนาง ซึ่งถูกโฆษณาชวนเชื่อของโรมันบิดเบือนไป ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในความเข้าใจของเราค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นเพียงภาพรวมส่วนหนึ่งจากข้อมูลที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้นะครับ การเดินทางตามหาสุสาน Cleopatra ยังไม่จบง่ายๆแน่นอน แม้คำตอบสุดท้ายจะยังเป็นปริศนา แต่ระหว่างทางเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คำถามสำคัญที่ยังค้างอยู่และท้าทายการทำงานต่อไปก็คือ ไอโซนต้านทานไฟฟ้าสูงที่อยู่ลึก 25-45 เมตรใต้วิหารโอซิริสน่ะ มันคือสุสานที่รอการเปิดเผยจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่หินธรรมดา มีแต่การสำรวจเพิ่มเติมในอนาคตเท่านั้นค่ะ ที่จะยืนยันได้ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย หมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ